ต่อไปได้เกิดกับวัวกับพ่อกับพี่แคกับน้าต่ายกับพ่อกับไปเพื่อนกับพี่แคกับแม่กับยายกับพี่เฟิร์สกับพี่คิวกับแม่กับยายกับตา
ทำไมเยอะ
อืม
กับพี่แคกับ
อืม
พ่อกับหนูกับพี่แค
สรุปแล้วคือไปฝนไม่เรียนหนังสือไปฝนจะไปไหน
เลี้ยงควาย
จะเลี้ยงกี่ตัวฮะ
เยอะเล่นเยอะ
จะเลี้ยงกี่ตัว
เล่นเยอะ
ฮะ
เล่นเยอะ
เล่นเยอะ
เลี้ยงเยอะเลยเหรอ
ค่ะ
เรียนหนังสือไหม
ไม่
จะทำอะไร
เลี้ยงควาย
เลี้ยงอะไรอีก
เลี้ยงควายเลี้ยงวัว
หรอไปฝนไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ป้า
ไปฝนจะทำอะไร
เลี้ยงควาย
ฮะ
เลี้ยงควาย
ไม่เรียนหนังสือเหรอ
ไม่รู้ไปเลี้ยงควาย
เราเราจะไปเลี้ยงกับใครอ่ะแล้วจะไปเลี้ยงกับใคร
กับพ่อกับพี่เคกับพี่แคกับพี่ฟอสกับพี่คิวกับพี่แคกับยายกับพี่แคกับอาตายกับพี่ฟ้ากับหมาหมากับพ่อกับพี่แคกับแม่
เราจะเลี้ยงกี่ตัวเลี้ยงกี่ตัว
ไปศูนย์ เอาเอาเยอะ
ทำมือด้วยเลี้ยงกี่ตัวห้าตัวเองเหรอ
เองเยอะ
หรอ
ใช่ให้มาหัวให้ตัว
สรุปก็คือไม่เรียนหนังสือไม่เรียน
ค่ะ
จะเลี้ยงอะไรนะ
เลี้ยงควาย